สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้ววันนี้หลังจากกลับเมืองไทยได้อาทิตย์กว่าๆก็ได้เห็นไปซื้อผลไม้ไทย เห็นแก้วมังกร สีแดงอ่ะไม่เคยกิน แต่คุณสมบัติก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็เหมือนกับสีขาวนั่นแหละ
วันนี้เราจะมากินแก้วมังกรกันนะคะเพื่อนๆ
แต่หวานฉ่ำกว่านะสีแดง ก็ สีขาวอ่ะ เนื้อแก้วมังกรสีขาวอ่ะจะออกเปรี้ยวนิดหน่อย แต่นี่จะหวานนุ่มกว่า ก็มีผลมันมีไฟเบอร์สูงนะคะเพื่อนๆ
สายพันธุ์นี้หวานเนาะ สีแดง
มีวิตามินซ
เพราะธรรมดาเราจะเห็นแต่แก้วมังกร
ีมีไฟเบอร์สูง แล้วก็
สีขาวใช่ไหม
ทานง่ายนะคะ
เม็ดก็จะสีดำแต่นี่สีแดง
ก็ช่วยให้เราขับถ่ายดีนะคะ
เม็ดก็จะสีดำ
ผลไม้ทุกชนิดมีประโยชน์หมดค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่เราจะเลือกกินอะไร ใครชอบแบบไหนก็
จะหวานเยอะกว่ารุ่น
กินแบบนั้นนะคะส่วน พี่บังเอิญ ไม่เคยกินแก้วมังกรสีแดง
เนื้อสีขาว
ก็เลยอยากลองดูนะคะ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ก็อร่อยชุ่มฉ่ำดี ไม่เปรี้ยวเกินไป รู้สึกว่าจะงอม
หวานแต่ไม่ถึงกับหวานจี๊ดหวานแบบผลไม้
<laughs> จะงอมแล้วเพราะซื้อมา ไว้เจ้าก่อนแล้วก็ถึงลามากินนะคะ รู้สึกว่าจะงอมไปหน่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ยังกินได้อยู่ รสชาติก็ยัง โอเคอยู่นะคะ ก็ชุ่มฉ่ำมาก ชุ่มใจมาก
ทานผลไม้กันนะคะเพื่อนๆผลไม้
ได้กินแก้วมังกร เพราะว่าที่นั่นน่ะ มันจะมีผลไม้ไทยนิดหน่อย
ทานผลไม้แทน
แล้วก็จะไม่สด ไม่สดเหมือนอยู่ไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเหี่ยวหรือไม่ก็ลูกเล็กแล้วก็รสชาติก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ
น้ำอัดลม แทนขนมหวานนะคะผลไม้มีประโยชน์มากกว่านะคะเพื่อนๆ
เอาเป็นว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ